มาตรการส่งเสริมการลงทุนเศรษฐกิจฐานราก คือการส่งเสริมการลงทุนในระดับเศรษฐกิจฐานราก เพื่อสนับสนุนและกระตุ้นให้เกิดความร่วมมือระหว่างเอกชน และองค์กรท้องถิ่น เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน ปรับตัวให้รับกับสถานการณ์เศรษฐกิจโดยองค์กรท้องถิ่น ได้แก่ สหกรณ์ วิสาหกิจชุมชน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์กรท้องถิ่นต้องดำเนินกิจการในด้านใดด้านหนึ่งดังต่อไปนี้ 1. การเกษตรและเกษตรแปรรูป 2. อุตสาหกรรมเบา 3. ท่องเที่ยวชุมชน 4. การบริหารจัดการน้ำแบบองค์รวม การสนับสนุนองค์กรท้องถิ่น สามารถให้การสนับสนุนได้หลายรูปแบบ เช่น ช่วยยกระดับการผลิต โดยสนับสนุนการใช้เครื่องจักรอุปกรณ์ ให้ความรู้ด้านการออกแบบผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ในกิจการเกษตรและเกษตรแปรรูป หรือกิจการกลุ่มอุตสาหกรรมเบา สำหรับกิจการท่องเที่ยวชุมชน อาจสนับสนุนอุปกรณ์ความปลอดภัยทางทะเล เช่น เสื้อชูชีพ หรือการนำเทคโนโลยี IoT มาใช้ และสำหรับการสนับสนุนองค์กรท้องถิ่น ด้านการบริหารจัดการน้ำแบบองค์รวม เพื่อบรรเทาสถานการณ์ภัยแล้ง และแก้ไขปัญหาน้ำท่วมซ้ำซาก ตัวพื้นที่และแผนโครงการ ต้องได้รับรองจากสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ หรือสทนช.ก่อน โครงการที่สามารถขอรับการส่งเสริมตามมาตรการ 1. ต้องมีเงินลงทุนขั้นต่ำไม่น้อยกว่า 1 ล้านบาท 2. ต้องสนับสนุนองค์กรท้องถิ่นไม่น้อยกว่า 200,000 บาทต่อราย กรณีที่ 1 เป็นโครงการที่ดำเนินการอยู่แล้ว ไม่ว่าจะได้รับการส่งเสริม หรือไม่ได้รับการส่งเสริมการลงทุนก็ตาม โดยโครงการที่ได้รับการส่งเสริมอยู่เดิม สิทธิและประโยชน์ทางภาษีเงินได้นิติบุคคลต้องสิ้นสุดลงแล้ว หรือไม่ได้รับสิทธิและประโยชน์ทางภาษีเงินได้นิติบุคคลกลุ่ม B และเป็นประเภทกิจการที่ BOI ให้การส่งเสริมในปัจจุบัน สิทธิและประโยชน์ได้รับยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคลในวงเงิน 120% ของเงินสนับสนุนเป็นระยะเวลา 3 ปี กรณีที่ 2 เป็นโครงการที่ได้รับการส่งเสริมอยู่เดิม โดยสิทธิและประโยชน์ทางภาษีเงินได้นิติบุคคลยังไม่สิ้นสุดลง หรือเป็นโครงการใหม่ที่อยู่ในข่ายได้รับสิทธิและประโยชน์ทางภาษีเงินได้นิติบุคคล กลุ่ม A สิทธิและประโยชน์ ยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคลเพิ่มเติม ในวงเงิน 120% ของเงินสนับสนุน สามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์ม และดูรายละเอียดโครงการเพิ่มเติมที่ www.boi.go.th ยื่นคำขอภายในธันวาคม 2564 BOI ยกระดับฐานราก พาชาติยั่งยืน